ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม 2567 นะครับ ครับวันนี้พ่อเตรียมผ้ามาติดตาม ลาวพัฒนาของสุดใจพารวยพี่น้อง ครับเอาก่อนอื่นพ่อเตรียมก็ขอฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องนี้นะครับเด้อ ช่องพ่อแต้มคนเดิมนะครับเนาะเป็นช่องใหม่นะครับ พ่อแต้มขอฝากกดติดตาม ไว้น้ำแดงนะครับเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวย <coughs> วันพุธที่ 6 พี่น้องมีนาคม 67 ลาวพัฒนาออก 096เอา ร่มดีท่านอพี่น้อง ครับ 096478 ครับเด็กล่างก็ออก 64เนาะพี่น้องเนาะ ครับของสุดใจพารวย งวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับ บนล่างวิ่งโลด9กับ8เน้นที่9แต่ว่ามา8พี่น้อง ครับชุดวินมีนะครับเด้อ ครับชุดวินมี4มี6นะครับ แต่ว่าสุดใจเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เบิดนะครับ จับเบิดก็ได้มี4 6 6 4นำพี่น้อง เห็นบ่ครับ เอาวันนี้พอเตรียมผ้ามาตามเบิ่งเนาะครับเนาะได้มาแล้วมาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง วันจันทร์ที่ 11ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาสุดใจพารวยนะครับ บนล่างวิ่งรูด6 กับ 9นะครับ ครับ6 กับ 9เน้นที่6พี่น้อง ครับมาเบิ่งเลขชุดวินเพิ่นพี่น้อง4 5 6 4 5 6 7 8 9นะครับ
อะไรลูกจับได้หมดไปเด้อ ลูกสิจับเอาไป
ชุดวินพี่น้อง ครับมาเบิ่งสุดใจจับคู่พี่น้อง6 7 6 8 69นะครับ 94 95 97นะครับ ครับเน้นที่68ตัวเดียวพี่น้อง ครับ ก็มีเลข3ตัวนะพี่น้อง 2 2 6 7 269นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่ครับพี่น้อง ครับเอาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่11มีนาคม2567นะครับ
มาแล้วเรา
ลาวพัฒนาสุดใจพารวยนะครับ บนล่างวิ่งลูด6กับ9เน้นที่6นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเนื้อชุดวินมี4 5 6 7 8 9นะครับ จับคู่6 7 6 8 6 9 9 4 9 5 9 7เน้น68ตัวเดียวนะพี่น้อง ส่วนเลข3ตัวก็มี2 7 6 2 6 9นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ ครับ FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดติดตามช่องพ่อแต้ม คนเดิม Channel นะครับเนาะครับขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะที่พ่อแต้มลงนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โศกตาลาบให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม